ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วนะคะ เราจะไปเรียนรู้กับเรื่องของ Bayesian Inference ที่ต่อยอดมาจาก Likelihood Inference อีกนิดหนึ่ง รับรองว่าพอรู้จักเรื่องนี้แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถนำไปต่อยอดในอัลกอริทึมที่ Advanced มากขึ้นได้อีกนะคะ โอเค เรามาเริ่มจากสูตร Bayes Theorem นะคะ Bayes Theorem Bayes Theorem เนี่ยจะเป็นทฤษฎีที่แปลงนะคะ แปลง x given y กลายเป็น y given x โดยที่เรามองว่า x given y ของเราเนี่ยคือ likelihood แล้วก็ฝั่งนี้เรียกว่า posterior posterior probability นะคะเนี่ยมาดูนิดหนึ่ง maximum likelihood estimation M L E คือ maximum likelihood estimation ส่วน M A P เนี่ยมันย่อมาจาก maximum a posterior จริงๆ อ่านว่ายังไงก็เอาจริงๆยังยังไม่ได้ชำนาญนะ แต่อาจจะอ่านแบบนี้ไปก่อนนะคะ ก็คือ M A P หรือว่าเรียกย่อๆว่า M A P นะคะ หรือว่าเรียกย่อๆว่า M A P ซึ่ง M L E กับ M A P อ่ะทั้งคู่คือ point estimator หมายความว่าอะไร หมายความว่ามัน estimate ค่า parameter เหมือนกัน มัน estimate ค่า parameter เหมือนกัน ในขณะที่ M L E estimate ค่า parameter ของ prop ของ data หรือว่าในที่นี้ใช้เป็นตัวแปร x x given parameter แต่ M A P จะ estimate prop ของ parameter given data นะคะ prop ของ parameter given data โดยที่พอเราแทนสูตรของ Bayes theorem ตรงนี้มา แทนสูตรของ Bayes theorem ตรงนี้มาก็จะได้เป็นว่าเอ่อ prop ของ parameter given data ของเราเนี่ย จะเท่ากับเทอมนี้ แล้วก็เพราะว่าเราต้องการ maximize ค่า parameter ตรงนี้ ฉะนั้นตัวส่วนตรงเนี้ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับ parameter ของเรา เราเลยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเลย estimate แค่เทอมนี้นะ เราเลย estimate แค่เทอมนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยของ M A P เนี่ยก็จะเป็นการหาค่า maximum argmax theta ของ prop theta given data แทน ซึ่งไม่ใช่ซึ่งไม่ใช่ของ likelihood แล้วจริงๆมันต่อยอดมาจาก likelihood นะ เพราะว่าของ likelihood อยู่เทอมนี้ไง ใช่ไหมไอเนี่ยก็คืออยู่ตรงเทอมนี้นั่นเอง ของ posterior เนี่ยมันเพิ่ม prior มันเพิ่มเทอม prior ตรงนี้นะ มันเพิ่มเทอม prior ตรงนี้นะคะอ่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดเรามีเหรียญนะคะ flip โดย probability theta แล้วก็ tail เป็น probability หนึ่งลบ theta นะคะ โดยที่ theta เนี่ยไม่ทราบนะ ไม่ทราบ แล้วก็ x เป็น random variable ถ้าเกิดเท่ากับ หนึ่ง มันเป็น head เท่ากับ ศูนย์ มันเป็น tail นะคะ เท่ากับ ศูนย์ มันเป็น tail แล้วก็ p ของ x เท่ากับ หนึ่ง คือให้เป็นค่า theta ของเรา p ของ x เท่ากับ ศูนย์ ก็คือให้เป็น หนึ่ง ลบ theta ของเรา ก็คือ tail นั่นเองนะคะ อ่า เราต้องการหา estimate เอ่อ the parameter theta นะ ตรงนี้เขียนให้มันชัดเจนนิดนึง the parameter theta โดยที่เราเอ่อเห็น สอง head in a row นะ เห็น สอง head in a row if the probability is less than ศูนย์จุดห้า we will uh, bet against seeing two heads in a row if but if is above ศูนย์จุดห้า we will bet for นะคะ ก็หมายความว่าถ้าเกิดเราโยนเหรียญแล้วก็ถ้าเกิดเราเห็นเหรียญมันขึ้นมา สอง ครั้งติดกันเนี่ย เราก็จะ bet นะ เราก็จะ bet แต่ถ้าเกิด probability ที่เราโยนเหรียญแล้วปรากฏว่ามี สอง head ติดกันเนี่ย น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า เราก็คือไม่ไม่แทงอ่ะ พูดง่ายๆไม่ไม่ไม่พนันอ่ะนะคะ ก็คืออ่ะลองมาหากัน โดยที่ Data ของเราเนี่ย เราจากการ observe คนเล่น คนอื่นเล่นเราเห็นเอ่อแปด head กับ สาม tails นะแปด head กับ สาม tail เออ มันก็ดูแบบมีความเป็นไปได้อยู่นะ เพราะว่าเออ head มันก็หลายครั้งอยู่นะ ใช่ไหม head มันก็หลายครั้งแล้วก็ tail ก็น้อย เผื่อว่าหลังจากคำนวณออกมาเนี่ย เราอาจจะลองแทงดูไหมอ่า อันนี้คือโจทย์ของเรานะคะ ไปดูวิธีการนะคะ ไปดูวิธีการของ เอ็ม แอล อี ตั้งสูตรขึ้นมาเลย likelihood ของเราใช่ไหมก็คือ สิบเอ็ด เลือก แปด เนาะเพราะเพราะเราโยนทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งขึ้น แปด ครั้งเป็นหัวขึ้น สาม ครั้งเป็น tail หรือก้อยนะคะ ฉะนั้นพารามิเตอร์ของ เอ็ม แอล อี ของเราก็เท่ากับ k ส่วน n เท่ากับ แปด ส่วน สิบเอ็ด เลย ก็จากที่เราได้เรียนไปในคลิปที่แล้วเลย ก็เอามาใช้ ไม่ต้องไปนั่งแบบพิสูจน์สูตรอะไรอีกนะคะ คือยากมาแล้ว ตอนใช้งานนี่แหละจะง่ายนะ อ่าเราไปดูวิธีการของ เอ็ม เอ พี กันบ้าง เอ็ม เอ พี เนี่ยจะต้องกำหนดไอตัว prior prop p ของ theta ขึ้นมา อันเนี้ยเป็นเรื่องยากขึ้นอีกนิดนึง ทีนี้เนี่ยไม่ได้สอนในคอร์สนี้นะ จริงๆจะต้อง advance ขึ้นอีกนิดนึงก็คือ ถ้าเราเลือก prop ตรงนี้ได้ดี ถ้าเราเลือก prob ตรงนี้ได้ดี การที่เราคิดเลขจะง่าย การคิดเลขจะง่าย ฉะนั้นน่ะมันจะมีเซตของ prob ที่เขาเรียกว่า conjugate conjugate prior เหมือนเป็น prob ที่ใช้ด้วยกันได้ binomial ใช้ conjugate prob กับอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย หรือว่า normal distribution ใช้กับ conjugate prior กับอะไรได้บ้าง ในที่นี้ binomial เนี่ย มี conjugate prior เป็น beta distribution นะคะ เป็น beta distribution คืออะไรก็ไม่ต้องสนใจไปก่อน แต่เราแค่รู้ไว้ว่ามันเป็น distribution ที่มีความเวลาเราคิดเลขมันจะคิดง่าย มีเป็นเป็น conjugate ต่อกันนะอ่ะแล้วก็สูตรของ beta distribution ก็คือตามนี้ คือมันก็ดูยาวดูยากแหละ แต่ตรงนี้มันเป็น gamma function อันนี้เรียก gamma function เป็น terms ที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น term constant ไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่าพารามิเตอร์นะ ถึงมันดูยาวดูยากแต่สุดท้ายเราก็ตัดมันทิ้งออก เพราะว่ามันไม่ได้มีตัวพารามิเตอร์นะคะ ส่วน alpha กับ beta alpha กับ beta เป็นพารามิเตอร์ของ beta distribution พูดง่ายๆว่า beta ของเราจะมี สอง ตัวเป็นเอ่อเขาเรียกว่าพารามิเตอร์ ซึ่งพอเราเรียกพอเราเลือก prior distribution แล้วไอตัว alpha กับ beta เราต้องกำหนดนะ ไม่ได้ไม่ได้หานะนะที่นี้เนี่ยเราหาไอ alpha เอ่อโทษทีเราหา theta อย่างเดียวนะ เรา estimate ตัวนี้ตัวเดียวนะ ส่วน prior คือสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนหน้าอยู่แล้ว ไม่ได้มาคำนวณหาณตอนนี้นะคะ ต้องต้องกำหนดไปเลย ซึ่งในที่นี้ก็กำหนดให้เป็นเอ่อ alpha เป็นสอง beta ก็เป็นสองนะคะ แล้วก็คิดออกมา เอ็ม เอ พี ของเราสุดท้ายจะได้เป็น เก้า ส่วน สิบสาม หรือ ศูนย์จุดหกเก้า นั่นเองนะ ซึ่งต่างจากเอ่อ เอ็ม แอล อี ไปนิดนึง เพราะว่าเรามีตัว prior ตัวนี้เนี่ยมาเสริมทับนะคะ ฉะนั้นคำตอบถ้าเราใช้ เอ็ม เอ พี estimator calculate the probability of seeing two heads in a row นะคะ of seeing two heads in a row ก็คือ p ของ x เท่ากับหนึ่งคูณกับ p ของ x เท่ากับหนึ่งแล้วก็เมื่อกี้เราคำนวณมาได้แล้วว่าไอตัวเซตาของเราจาก เอ็ม แอล พี ก็คือ เก้า ส่วน สิบสาม ถูกไหมอ่าก็ได้ เก้า ส่วน สิบสามกำลังสอง สุดท้ายออกมาได้เป็น ศูนย์จุดสี่แปด ศูนย์จุดสี่แปด นะคะ ซึ่งในเคสนี้คือเราไม่แทงนั่นเอง ถูกไหม เพราะว่า prob ของการเห็น สอง หัวต่อกันเนี่ย มันน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า นะคะ จากเดิมที่เราเห็นเออเหมือนแบบเออเราเห็นหัวบ่อยก็น่าจะมีโอกาส แต่สุดท้ายพอคำนวณไปคำนวณมามันกลับว่าเออน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า เราก็เลยเลือกที่จะไม่แทงแบบนั้นไปนะคะ แต่ในเคสที่ prior prob เป็น uniform distribution M A P กับ M L E จะได้คำตอบเหมือนกัน คือพอได้เป็น uniform distribution หมายความว่า คือมันไม่มันก็ไม่ได้บอกอะไร แปลว่าตัวเซตาของเราเนี่ยมี prob จะเป็นอะไรก็ได้แบบ random เลยถูกไหมคะ มันก็คืออย่างนั้นอะคือไม่ได้บอก information เพิ่ม พอไม่ได้บอก information เพิ่มเนี่ย M A P กับ M L E ของเราก็เลยได้เท่ากันนะอ่ะไปดู Bayesian inference บ้าง เมื่อกี้ที่พูดถึงเนี่ย เราพูดถึง M L E กับ M A P แต่ยังไม่ใช่ Bayesian inference นะคะ M L E กับ M A P เนี่ย provide a single fixed estimate single fixed ไม่ได้แปลว่า parameter ค่าเดียวนะ จะสองค่าก็ได้นะ แต่มันเป็นค่า parameter ของ distribution แต่ Bayesian ของเราเนี่ย ให้เป็น probability density function มาเลยจ้ะ คือให้มาทั้ง distribution เลย ไม่ได้มาบอกว่าเป็น parameter ค่าอะไรหรือค่าอะไรดีที่สุดนะคะ แล้วก็ both แต่ว่า M A P กับ Bayesian เนี่ย ใช้หลักการ Bayes theorem เหมือนกัน ใช้หลักการ Bayes theorem เหมือนกัน แต่สิ่งที่มันต่างคือ Bayesian ของเราจะต้องคิด P X known as marginal likelihood or evidence which involve integration ก็คือ P X ของเราจะต้อง integrate ค่านั่นเอง อ่า อันนี้คือจุดต่างของ M A P เราหาตัวเซตาที่ทำให้ค่า likelihood function มากที่สุด ซึ่งอ่าโทษที M A P คือไม่ได้หาค่า likelihood function M A P คือหาค่า เอ่อเขาเรียกว่าไอตัว posterior prob หาตัวเซตาที่ทำให้ posterior prob มากที่สุด ถ้า M L E คือ likelihood function มากที่สุด อ่ะ คนละอันนะ posterior prob มากที่สุด ฉะนั้นเนี่ย มันก็ไม่ต้องสนใจว่า P X คืออะไรนะ คือเอาแค่จุดสูงสุด แต่ Bayesian คือคืนมาทั้ง probability density function เลย คืนมาทั้ง distribution เลย ฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยต้องคิดเทอมนี้ละ ก็จะมีความต่างนิดหนึ่งนะ อ่า ฉะนั้น Bayesian inference framework คืออะไร Bayesian inference framework คืออย่างนี้ คือ prior เรารู้ prior บางอย่างของตัว parameter นะคะ จากนั้นเราก็ไป observe ตอนที่ observe เนี่ย เราได้ตัว conditional prob ตัวนี้มา ตอนที่เราแบบไปเก็บ data มา เราก็จะได้ prob ตัวนี้มา อ่า หลังจากได้ตัว data แล้วเราก็ calculate ตัว posterior prob ก็ได้ตัวนี้มา นะคะ ทีนี้ สิ่งที่เราจะต้องคิดต่อไปอีกนิดนึงก็คือแล้ว prior เนี่ยมาจากไหน ถูกไหม จากไอตัวอย่างที่แล้วเนี่ย เราก็ให้ beta distribution นั่นแหละ แต่เราค่าไอตัว parameter ของ beta distribution คืออะไร อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมันจะมาจากไหน หนึ่งก็คือเรารู้ว่าตัว parameter ตัวนั้นน่ะ มันอยู่ในช่วงไหนอยู่แล้ว สองก็คือถ้าเราไม่รู้เราก็จัดให้มันเป็นยูนิฟอร์มไปเลยนะยูนิฟอร์มคือให้มัน random เลย คือไอตัว theta เราสามารถเป็นค่าอะไรก็ได้นะคะสามคือมันมาจากการศึกษาก่อนหน้านี้เนาะโมเดลมันอาจจะได้มาจากก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่า สี่ คือมันเป็น subjective หรือ arbitrary ในรูปแบบอื่นๆนะคะ ก็แล้วแต่เลยนะ ฉะนั้นเนี่ยตัว prior ตรงนี้เนี่ย ก็แล้วแต่ว่าเอ่อ choice ของเรา ซึ่งตอนที่ใช้งานจริงนี่แหละ คือในบางครั้งเนี่ยเอ่อเราอาจจะได้โมเดลที่เรารู้ prior อยู่แล้ว แล้วเราก็สามารถเอา prior ตรงนั้นเนี่ยมา fine tune เพิ่มเติมอีกนิดนึงจาก data ก็ได้นะคะ จาก data ก็ได้ ทีนี้เนี่ยในเชิงของการใช้งานมันจะ prior มันจะมาอะไรยังไง อันนั้นเราต้องไปดูของจริงนะ แต่ในชีวิตของบิ้งอ่ะเคยเห็น เคยเห็นการใช้งานตรงนี้อยู่ แล้วก็คิดว่าเออมันจริงๆก็เป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆนะคะ แต่ตรงนั้นก็ไม่ได้อยู่ใน scope ของคอร์สนี้อ่ะคอร์สนี้ขอให้ปูพื้นฐานความเข้าใจในตัวสมการให้ให้แจ่มชัดไปก่อนนะคะ ให้แจ่มชัดไปก่อน เพื่อที่ต่อไปเนี่ย เวลาเราไปเจอแบบงานหรือว่าเจออะไรที่ใช้ทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องนี้เราจะได้อ่านแล้วรู้เรื่องแล้วก็เข้าใจได้ง่ายนะคะ แล้วก็ตรงนี้ information หลาย ๆ อย่างวิ่งก็ไปเอาจากเว็บไซต์หลาย ๆ ที่นะคะ ก็ใส่ตัวเขาเรียกว่าเครดิตให้ ถ้าเกิดใครอยากศึกษาเพิ่มเติมก็สามารถศึกษาได้จากเว็บไซต์ที่แปะไว้ในสไลด์ได้เลยนะคะ อ่ายกตัวอย่างสำหรับการทำ Bayesian Inference จากตัวอย่างก่อนหน้าเนาะ จากตัวอย่างก่อนหน้า อ่า เรามีสูตรตามนี้ของเอ่อ Bayes theorem นะคะ ซึ่งตัวอย่างก่อนหน้าเราใช้เป็น binomial distribution A choose N choose X นะคะ แล้วก็ prior เราก็เป็น beta อันนี้ beta distribution อันนี้เป็น beta distribution ฉะนั้นเนี่ย probability function ทั้งฟังก์ชันเลยนะ ทั้งฟังก์ชันเลย จะเท่ากับเจ้านี่คูณเจ้านี่ใช่ไหม เจ้านี่คูณเจ้านี่ หารด้วย integrate นะคะ integrate เทียบ d theta จริงๆ อันนี้ก็คือ integrate ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง เพราะว่า theta ของเรามีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง นะ integrate เทียบเทียบ theta ของต้องเขียนข้างบนให้ให้เข้าใจอีกนิดนึง Integrate over theta p ของ x joint นะ over theta ก็คือ integrate joint probability ก็จะได้เป็น px ถูกไหม แล้ว joint ตรงนี้เขียนแตกออกมาได้เป็น p ของ x given theta คูณ p theta ก็ได้ถูกไหม joint มันเขียนแตกออกมาได้ตรงนี้ อ่า ซึ่งก็คือตัวเดียวกับเทอมข้างบนใช่ไหม ตัวเดียวกับเทอมข้างบนเลยเนาะ ฉะนั้นเทอมข้างล่างคือ integrate เทอมเดียวกับข้างบนนี่แหละ แต่ว่า integrate เทียบ d theta นะ เพราะเราจะเอา px อย่างเดียว เราจะเอา marginal ตรงนี้เรียกว่า marginal marginal distribution อ่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ฉะนั้นในเคสของ Bayesian เนี่ย เราจะได้มาทั้ง distribution เลย อ่ะ เรามาดูว่าแล้ว prior knowledge เนี่ย affect ก็คือส่งผลกับ posterior ยังไง ยกตัวอย่างอันแรกเนาะ อันแรก prior distribution ของเราเป็นสีเขียวฟ้าๆตรงนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ่อ likelihood ถ้าเกิดเก็บมาจาก data อย่างเดียวก็จะเป็นเส้นสีม่วงออกแดงตรงนี้ แต่ถ้าไอเส้นตรงนี้นะคะก็คือเอาตัว prior บวกกับตัว likelihood ก็จะได้เส้น posterior ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าถ้าเกิด prior ของเราเนี่ย มากระจุกอยู่แถวค่าแถวๆนี้ซะส่วนมากเห็นไหม มากระจุกค่าแถวนี้ซะส่วนมากมันเลยดึง ดึง posterior ให้ไปทางซ้ายมากขึ้น เห็นไหม มันดึงไปมากขึ้นเนี่ยไอเนี่ยดึงมากเลย จะเห็นไหมแต่ถ้าอันนี้ก็คือเห็นไหมว่าแบบอ่ามันมันยังดึงไปนิดหน่อย ถ้าเกิดเป็น ถ้าเกิดเป็นเส้นตรงอย่างนี้คือไม่ดึงอะไรเลย uniform distribution คือไม่ดึงอะไรเลย ตัว posterior กับตัว likelihood คืออันเดียวกัน เพราะว่าไม่มีไม่ได้มีค่าไหนเจาะจงเป็นพิเศษนะคะ ไม่ได้มีค่าไหนเจาะจงพิเศษ คือ prior คือเหมือนเป็นความรู้ก่อนหน้า ความรู้แบบ เออจริงๆอ่ะตัว parameter น่าจะมีค่าประมาณนี้ หรือพูดง่ายๆว่าเรามี normal distribution เนาะ จากความรู้ก่อนหน้าคือเรารู้ว่าเออ mean กับ เอส ดี น่าจะค่าประมาณนี้ แล้วจะเชื่อ เชื่อมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่เราจะ set distribution มันยังไงนึกออกไหมคะ คือ prior คือ prior belief คือมีความเชื่อในในในตัวค่า parameter เท่าไหร่ก็เซตเป็น distribution ไว้ น้องเอช่วยดูนิดนึงว่าดับหรือยัง โอเค ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเชื่อมาก มันก็จะดึงให้ posterior เนี่ยมันเลื่อนไปมากขึ้นเมื่อเทียบกับ Data เนาะ แต่ถ้าเราเชื่อ Data มากกว่า ถ้าเราเชื่อ Data มากกว่า ก็เป็นไง posterior ก็ก็จะเอ็นเอียงไปทาง Data มากกว่านะคะ prior ก็คือมองเหมือนว่าเป็นความรู้ที่เรามีกับ Data เราจะเอาสัดส่วนว่าความรู้สุดท้ายของเราเนี่ยจะเชื่อใน Data หรือว่าเชื่อในความรู้ก่อนหน้ามากกว่ากันนะคะ โอเค conclusion สรุปนะคะ ตัว Bayesian ของเราเนี่ยจริงๆ มันให้ข้อมูลที่มากกว่า give more information compared to point estimator เพราะว่ามันให้ทั้ง distribution เลย คือไอ้ posterior ที่เราได้ตรงนี้คือได้มาทั้ง distribution เลย distribution ของ parameter มันมีข้อดียังไง มันมีข้อดีตรงที่ว่ามันไม่ได้เจาะจงว่าเป็นค่าไหน แต่มันบอกว่าค่า เออ มันมี มันมีความน่าจะเป็นสูงที่ค่านี้นะ แต่เราจะไม่เชื่อก็ได้นะ เราจะเอาค่าอื่นมาใช้ก็ได้นะ แต่ตรงเนี้ยมีค่าความน่าจะเป็นสูงที่สุดนะ แล้วค่าอื่นๆ เนี่ย เออ มันมีความน่าจะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็มี information เพิ่มเติมก็คือ ถ้าเกิด posterior ของเรามีความแคบเนี่ย แปลว่าเซตของค่าพารามิเตอร์ที่เป็นไปได้เป็นไง ก็จะมีความมั่นใจในตรงค่านั้นมากกว่า แต่ถ้าเกิดไอตัว distribution posterior ของเรามีความกว้างอย่างนี้ก็เป็นไง ก็แปลว่าเอาจริงๆ เราก็อาจจะไม่ได้มั่นใจกับค่าตรงนั้นมากก็ได้นะ อ่า มันก็บอกเอ่อ information มากขึ้น แต่ว่า downside คืออะไร คือจะต้องเอ่อ compute its integral เห็นไหมว่าเราต้องมี term integral ข้างล่าง แล้วลองนึกสภาพว่าถ้าเกิดมัน complex คือไม่ใช่ normal ทั่วไปอะ่ะ ก่อนหน้านี้มันคือ binomial กับ beta เนาะอ่า normal distribution จริงๆ ก็ยังไม่ได้ยาก แต่เอาถ้าเกิดมันเจอ distribution ที่ยากไปเลยล่ะ ไม่ใช่ normal ทั่วไปทำไง แล้วเราต้อง integrate ตรงนั้นน่ะ มันจะมีคำศัพท์ว่า มันจะมีคำศัพท์ว่าถ้าเกิดเจอเคสพวกนั้นใช่ไหม มันจะมีคำศัพท์ว่า intractable คือคิดไม่ได้ คำนวณไม่ได้ คำนวณจากสูตรไม่ได้เลย ถ้าจะใช้คอมพิวเตอร์คำนวณก็รอชาติหน้า อะไรแบบนี้ หรือว่ารอนานเพราะว่ามันมีความแบบซับซ้อนมาก ฉะนั้นในเคสนี้เนี่ยเขาก็เลยแบบอาจจะใช้ เอ็ม ซี เอ็ม ซี เอ็ม ซี ตัวแรกจะยังไม่บอกนะว่าคืออะไร เอ็ม ซี ตัวหลังคือ Monte Carlo ที่เราได้ ได้พูดถึงไปในคลิปก่อนหน้านี้เนาะอ่ะจริงๆตัวเนี้ย Markov Chain เอ็ม ซี เอ็ม ซี คือ Markov Chain Monte Carlo Markov Chain ยังไม่ได้พูดในคอร์สนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ advance ขึ้นนะคะ เราจะใช้ เอ็ม ซี เอ็ม ซี มา estimate estimate มันก็อย่างที่เราได้รู้ก่อนหน้านี้ไปแล้วว่า Monte Carlo เป็นวิธีการที่ ad hoc มากเลย คือ คือฉันไม่สนนะว่าไอตัว distribution หรือว่าตัวค่ามันคิดมายังไง แต่ฉันแบบ random แล้วก็คิดค่าออกมาเลย ก็มันจะช่วยในเรื่องของว่าถ้าเกิดเราเจอเคสที่ยากอะไรเงี้ย ที่มันไม่สามารถคำนวณจากสูตรได้แล้ว เราก็ใช้วิธีการแบบทดลองทดลองทดลองไปอย่างเดียวเลย โอเคค่ะสำหรับคอร์สนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ย ก็จะได้เห็นคอนเซปต์ของ probability ได้ดีขึ้น และที่สำคัญมิ่งเชื่อว่าถ้าเกิดเราได้รู้ว่าแต่ละอย่างมันสามารถเอาไปใช้งานได้ยังไงเนี่ย การเรียนคณิตศาสตร์ก็น่าจะสนุกขึ้น และที่สำคัญคือถ้าเราเรียนแบบเป็นขั้นเป็นตอน ค่อยๆ ไล่เรียงที่มาที่ไป จริงๆอ่ะส่วนตัวบิ้งเชื่อว่าไม่มีเรื่องไหนของคณิตศาสตร์จะเป็นเรื่องยากได้นะคะ ที่มันเป็นเรื่องยากนั่นเพราะว่าเราเรียนแบบข้ามขั้น ไปเจอสมการที่ยากเลยนะ ถ้าเกิดเราไปแบบปูพื้นฐานให้แน่น ๆนะคะ ให้แน่น ๆ แล้วรู้ว่าแต่ละอย่างมีไว้เพื่ออะไร เอาไปใช้งานได้ยังไง ตรงนี้แหละที่จะทำให้การเรียนรู้คณิตศาสตร์ของเรามีความสนุกมากขึ้นแน่นอนค่ะ